ถือว่าเป็นคนที่มีดวงเรื่องตัวเลขเนี่ยไม่น้อยเลยนะฮะสำหรับเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองครับล่าสุดนะฮะวันนี้เนี่ยวันที่1ธันวาคมครับก็เป็นวันที่รัฐบาลเนี่ยได้มีการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองครับเจนนี่เองเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะครับผ่านทาง Facebook บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่มีน้องยูจินก็คือปังมากนะครับมีงบเที่ยวเหนือแล้วเย่เย่เย่นะฮะเพราะว่าถ้าใครติดตามเนี่ยก่อนหน้านี้เธอเองก็โพสต์หาไกด์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะว่าจะมีการไปออกทริป on tour กันนะฮะสิ้นปีนี้นะฮะก็เลยมาลองเสี่ยงโชคสักหน่อยนะฮะวันนี้วันที่1นะฮะหลายคนเนี่ยก็ลุ้นกันไม่ติดเลยครับสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองครับซึ่งเจนนี่เองเนี่ยบอกว่ามีน้องยูจินลูกสาวคนแรกนะครับให้โชคอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมเมื่อเธอเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าจับปลาตัวใหญ่มากนะครับเลขจับปลาเนี่ยเธอก็ตีเป็น08เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไปตรงกับเลข2ตัวท้ายแบบเต็มๆเลยครับ08นั่นเองครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะฮะเธอก็ยังฝันอีกว่า หวยเนี่ยมันไปออก02กับ05นะฮะก็ไปถูกข้างบนอีกครับคุณผู้ชมนะฮะเป็น05ข้างหลังเนี่ยนะฮะโอ้โหงานนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะฮะได้งบไปเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่แล้วเลยครับโอ้โหก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆสำหรับโชคในครั้งนี้นั่นเองนะฮะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับส่งท้ายสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในเดือนหน้านี้นั่นเองครับและแน่นอนว่าทันทีที่เธอโพสต์ลงไปเนี่ยนะฮะโอ้โหก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ยินดีด้วยอย่างมากมายเลยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ลุ้นไม่น้อยแล้วฮะว่าในใจเนี่ยเลขของเราเนี่ยมันต้องถูกบ้างแหละนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดือนนี้ครับเดือนธันวาคมเนี่ยก็จะมีการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย3งวดด้วยกันนะครับงวดแรกเนี่ยก็คืองวดวันที่1ธันวาคมก็คืองวดวันนี้นะฮะก็ประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประกาศผลอีกรอบนึงเนี่ยในวันที่16ธันวาคมนะฮะแล้วก็รอบสุดท้ายส่งท้ายสิ้นปี 2515 ครับเป็นการประกาศผลนะฮะในวันที่ 30 ธันวาคมนั่นเองครับคุณผู้ชมก็เป็นงวดที่ 3 นั่นเองนะฮะเป็นงวดส่งท้ายปี 2515 นะฮะยังไงก็ใครที่พลาดไปในงวดนี้เนี่ยงวดหน้าก็ยังมีให้ลุ้นกันอยู่นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ดวงดีเนี่ยนะฮะก็เตรียมรับโชคไปเลยครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เช่นเดียวกับเจนนี่รัชนกนั่นเองครับคุณผู้ชมก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับ